สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นป สอง อ่าวันนี้คุณครูมีเรื่องที่จะมาสอนนักเรียนนะคะ คือเรื่องการทำงานเพื่อช่วยเหลืองานบ้านนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ เรามาขยับกายขยายสมองกันนิดนึงนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เราเริ่มได้เลยนะคะ ใครร้องได้ร้องนะคะ แล้วทำท่าตามด้วยนะคะ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงดัง
ไงบ้างคะ เด็กๆได้ขยับกายสยักขยายสมองพร้อมที่จะรับความรู้หรือยังคะ เอาถ้าพร้อมแล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการทำงานเพื่อช่วยเหลืองานบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในเรื่องนี้มีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะรู้เรามาดูคำถาม คำถามชวนคิดกันสักหน่อยนะคะ คำถามแรก ถามว่านักเรียนชอบทำงานบ้านอะไรมากที่สุด เด็กๆลองคิดสิ เด็กๆชอบทำงานบ้านอะไรมากที่สุดคะ ลองคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ หรือคุยกับพี่ๆนะคะ หรือว่าญาติที่มาดูนักเรียนเรียนในวันนี้นะคะ อ่า บอกได้ยังคะ อ่า ถ้าบอกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไหนลองบอกเหตุผลด้วยสิคะว่านักเรียนชอบทำงานอะไร เพราะอะไรคะ ลองคุยดูนะคะ คุยกับพ่อแม่ด้วยก็ได้ค่ะ คุยเสร็จยังคะ อ่า ถ้าคุยเสร็จแล้วเรามาดูคำถามที่สองนะคะ งานบ้านที่นักเรียนไม่ชอบคืออะไร มีไหมคะ มันก็ต้องมีนะคะ นักเรียนเราชอบอะไรหรือว่าไม่ชอบอะไร ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ นักเรียนบอกได้ว่างานบ้านที่นักเรียนไม่ชอบคืออะไร แล้วบอกเหตุผลด้วยนะคะว่าทำไมนักเรียนไม่ชอบ ไม่ใช่สิ่งผิดนะคะ เด็กนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นเด็กๆสามารถบอกได้นะคะ ลองคุยกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ คุยเสร็จแล้วยังคะ อ่ะ คุยเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นคำถามให้นักเรียนคิดก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า งาน งานการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือ ครอบครัวนั้นนะคะ อันนี้เป็นการช่วยเหลือ งานบ้านนะคะ การช่วยเหลือการทำงานบ้าน เอ่อ อันนี้เป็นภาพคุณพ่อกำลังทำอะไรคะ กวาดใบไม้ใช่ไหมคะ อันนี้คุณแม่ทำอะไรคะ กำลังตากผ้า พี่ทำอะไรคะ พี่เสื้อเหลืองทำอะไรคะ กำลังล้างแก้วใช่ไหมคะ ส่วนน้องใส่เสื้อสีเขียว กำลังกวาดบ้าน เด็กๆเห็นไหมคะว่าทุกคนในบ้านช่วยเหลือกัน ทำงานบ้าน นะคะ จะทำให้ครอบครัวของเรานั้นเป็นไงคะ มีความสุข เพราะทุกคนช่วยเหลือกันนะคะ ทุกคนมีความรักสามัคคีกันในครอบครัวนะคะ อ่า ภาพนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมการทำงานในครัว ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของคุณแม่คนเดียวนะคะ ทุกคนในบ้านสามารถที่จะมาช่วยเหลือกันได้นะคะ เห็นไหมคุณพ่อ คุณพ่อก็มาช่วยด้วยนะคะ ลูก เห็นไหม คุณลูกกำลังช่วยกันล้างจาน คุณแม่ก็ทำกับข้าวอยู่ ใช่ไหมคะ บ้านเด็กๆเป็นแบบนี้เปล่าคะ เป็นแบบนี้เปล่าคะ คุณเป็ด คุณครูเป็ดคิดว่าครอบครัวของนักเรียนก็คงเป็นแบบนี้ นะคะ อย่าทำให้ครอบครัวของเราเนี่ย มีความสุขเห็นไหมคะ ดูหน้าตาแต่ละคนเป็นไงคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูงานบ้าน ที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือได้มีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรคะ ลูกศรสีฟ้าเด็กๆอ่านได้ไหมคะ ลองอ่านดูค่ะ การ ถูบ้าน การถูบ้าน ไหม น้องคนนี้กำลังถูบ้านอยู่ อ่า ลูกศรสี สีเหลืองค่ะ การกวาดบ้าน การกวาดบ้าน นะคะ เห็นไหม อันนี้การถูบ้าน การกวาดบ้านก็เป็นการช่วยเหลืองานบ้านเหมือนกันนะคะ อ่า เด็กๆดู ว่าการถูบ้านกับการกวาดบ้านเนี่ยอะไรต้องทำก่อน ถูบ้าน ถูบ้านก่อนกวาดบ้านใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เราต้องกวาดบ้านก่อน ถึงจะถูบ้าน เพื่ออะไรคะ เรากวาดบ้านเพื่อให้เศษผง เศษขยะ เศษดินนะคะ ให้มันออกไปก่อน กวาดให้สะอาด ต่อไปเราถึงจะทำการถูบ้าน เราจะไม่ถูบ้านก่อนกวาดบ้านนะคะ บางทีถ้าเราถูบ้านก่อนน่ะ บางทีพื้นเนี่ยมีฝุ่นนะคะ ฝุ่นหรือว่ามีขี้ดินอะไรติดอยู่ พอเราไปถูเป็นไงคะ บ้านเราก็จะเป็นคราบดำไปหมดเลยนะคะ ก็จะทำให้บ้านเราดูสกปรก เพราะฉะนั้น วิธีที่ถูกต้องก็คือเราต้องกวาดบ้านก่อนถูบ้านนะคะ อ่า อันนี้มาดู อันนี้เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะ ล้างแก้ว อ่ะ เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูค่ะ การล้างแก้ว การล้างแก้ว นะ การล้างแก้วก็เป็นการช่วยเหลืองานบ้านอย่างหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้ ภาพนี้ค่ะ การอะไรคะ การรดน้ำต้นไม้ อีกครั้งค่ะ การรดน้ำต้นไม้ เห็นไหมคะว่าน้องผู้หญิงคนนี้กำลังรดน้ำต้นไม้ อันนี้ก็เป็นงานบ้านที่ยากไหมคะ ไม่ยากเลย ง่ายมาก เด็กๆสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะ อ่ะ ตอนนี้เรามาดูตัวอย่างวิธีการทำงานที่ช่วยเหลืองานบ้านมีอะไรบ้าง ครูเป็ดมีตัวอย่างมาให้ดู สองสาม อย่างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน งานแรกคือการล้างแก้ว เรามาดูวิธีการล้างแก้ว เด็กๆบางคนอาจจะล้างแก้วเป็นแล้ว แต่บางทีเราไม่รู้ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนเนี่ย บางทีครูเป็ดอาจจะออกข้อสอบด้วยนะ ขั้นตอนการล้างแก้วเป็นยังไง ขั้นตอนการล้างจาน ขั้นตอนการกวาดบ้าน เด็กๆต้องสามารถบอกได้ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูการล้างแก้ววิธีที่หนึ่งทำอะไรคะ เมื่อดื่มน้ำเสร็จแล้วเราก็ทำไม เก็บแก้วน้ำมารวมกันนะคะ ต่อไปก็ผสมน้ำยาล้างจาน ใช้ฟองน้ำถู ทั้งข้างในและข้างนอก รวมทั้งขอบแก้วนะคะ ขอบแก้วที่คนดื่มนะคะ บางทีคราบอาจจะติด บางที บางทีคุณแม่อาจจะทาลิปสติกอยู่นะคะ ลิปสติกอาจจะติดขอบแก้วอยู่นะคะ เราก็ต้องถูขอบแก้วด้วยนะคะ เพื่อให้สะอาดนะคะ อ่า หลังจาก หลังจากถูเรียบร้อยแล้ว เราก็นำแก้วมาล้างน้ำสะอาดจนหมดกลิ่นนะคะ และคราบน้ำยา บางทีเราต้องเอามือ เอามือลูบแก้วนะคะ ถ้ายังลื่นๆอยู่แสดงว่าสะอาดยังคะ ยังไม่สะอาดนะคะ บางทีน้ำยาล้างจานอาจจะยังติดอยู่นะคะ เราต้องล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ อ่าต่อไป นำแก้วที่ล้างเสร็จคว่ำผึ่งให้แห้ง อาจจะผึ่งแดดหรือผึ่งในร่มก็ได้นะคะ ผึ่งเพื่ออะไรคะ เพื่อให้น้ำไหลออกมานะคะ จนแห้งจนหมดนะคะ เมื่อน้ำแห้งแล้วเราก็นำแก้วที่แห้งแล้วเก็บ เข้าที่ให้เรียบร้อย อาจจะเก็บในตู้หรือในตะกร้านะคะ เราควรจะหาฝาอะไรปิดหรือว่าผ้าคลุมไว้ เพราะถ้าไม่คลุมไว้จะเป็นไงคะ จะมีพวกสัตว์ประหลาดมานะคะ ชอบมาทำ มาอยู่ที่ตามภาชนะต่างๆในครัว อย่างเช่นแมลงสาบ นะคะ บางทีแมลงสาบชอบมาขี้ไว้ทำให้แก้วเราสกปรกได้เหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเก็บในตู้หรือว่า หาที่ครอบให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปการกรอกน้ำใส่ภาชนะ ภาชนะนี้อาจจะหมายถึงขวดหรือกระบอกน้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าบ้านเราใช้เป็นอะไรนะคะ เอาขั้นตอนที่หนึ่งทำงานคะการกรอกน้ำใส่ขวด วางขวดน้ำใส่กะละมัง เห็นไหม เสียบกรวยลงในขวด เนี่ยรู้จักกรวยไหมคะ กรวยก็จะเป็นคล้ายๆ อืม สามเหลี่ยมแล้วก็มันจะมีช่อง ช่องอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ เพื่อให้ เพื่อเราเทน้ำลงไปน้ำก็จะไหลลงไปได้นะคะ สอง เทน้ำลงในกรวยจนถึงค่อนปากขวด เกือบเต็มนะคะ ไม่ต้องเต็มจนล้นนะคะ สาม เช็ดขวดให้แห้ง ปิดฝาขวดให้แน่น แล้วนำไปใส่ตู้เย็น นะคะ ถ้าเราไม่เช็ดขวดให้แห้งเป็นไงคะ บางทีตรงขวดนะมีน้ำติดอยู่ใช่ไหมคะ พอเราปิดฝาแล้วเนี่ย พอเราหยิบ หยิบขวดน้ำไปใส่ตู้เย็นเป็นไง อาจจะลื่น ตกมาแตกได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็ดขวดให้แห้งก่อนนะคะ อ่า ต่อไป งานที่สามที่เราสามารถช่วย ทำงานบ้านได้ คือการเสิร์ฟน้ำให้ ผู้ใหญ่ การเสิร์ฟน้ำนะคะ อันนี้ดูการถือแก้วน้ำ การถือแก้วน้ำเนี่ย นักเรียนควรถือสองมือ และจับตรงส่วนล่างของแก้ว ไม่ควรจับปากแก้ว เพราะจะทำให้แก้วสกปรกนะคะ มีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้นะคะ ปากแก้วนี่เราจะไม่จับเลยนะคะ บางที บางทีถ้าเราไปจับเนี่ย บางทีมือเราเป็นไงคะ มือเราบางทีอาจจะไม่ได้สะอาดมากนะคะ คนที่ดื่มเข้าไปจะเป็นไง อาจจะเป็นเชื้อโรคได้นะคะ เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายคนที่ดื่มน้ำจากแก้วที่เราเอาไปเสิร์ฟได้นะคะ เรามาดูการเสิร์ฟน้ำให้ผู้ใหญ่มีสองแบบนะคะ ขณะที่ผู้ใหญ่ยืน เราก็ควรยืนส่งแก้วน้ำให้ได้เลยไม่ต้องนั่งส่งให้นะคะ ถ้าผู้ใหญ่ยืนเราก็ยืนส่ง แต่ถ้าผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้เราก็ต้องทำไมคะ นั่งคุกเข่าแล้วส่งน้ำให้ทางขวามือ นะคะ ให้ทางขวามือ ของใครคะ ขวามือของใคร ของผู้ใหญ่นะคะ เพื่อผู้ใหญ่จะได้รับได้เลย นะคะ อ่ะ ตอนนี้เรามาดู
แล้วเราก็มาดูนะคะเคล็ดลับการล้างแก้วน้ำให้
เดี๋ยวเรามาดูสาธิตการวิธีล้างแก้วนะคะ
ใสปิ๊งนะคะเรามีวิธีการล้างอย่างไรนะคะเด็กๆดูเลยนะคะ
เด็กๆลองดูนะคะแล้วเด็กๆก็สามารถที่จะนำไปใช้ที่บ้านได้นะคะ
วันนี้ครูมีแก้วโอ้โหแก้วใบนี้เป็นยังไงคะ ใสไหมคะลูกตอนนี้แก้วใบนี้ไม่ใสเลยจัดอยู่ในประเภทที่ว่าค่อนข้างที่จะสกรปรกนั่นเองแล้วก็ความอะไรคะความสะอาดมีคราบแล้วแก้วก็ขุ่นมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาวิทำการล้างแก้วน้ำนะคะที่สกปรกใบนี้ให้ใสปิ๊งกลับมาเป็นแก้วที่สะอาด มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและวันนี้นะคะสิ่งที่คุณครูจะนำมาให้เด็กๆได้ดูนะคะคุณครูมีเคล็ดลับ มีเคล็ดลับอีกอย่างนอกจากน้ำยานะคะที่น้ำยา ล้างจานที่เราจะนำมาผสมในการล้างแก้วแล้วนะคะคุณครูมีอีกหนึ่งอย่างก็คือ น้ำส้มสายชูค่ะเป็นยังไงคะ น้ำส้มสายชูนี้หายากไหมคะไม่ยากเลยหาได้ในบ้านเราก็มีใช่ไหมคะเป็นเครื่องปรุงที่เราใช้ในการประกอบอาหารนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาผสมกันไปนะคะเพื่อ เพิ่มความเงานะคะเพื่อเพิ่มความใสของแก้วนั่นเองค่ะมาเลยดีกว่าค่ะผสมลงไปในน้ำนะคะน้ำส้มสายชู หยดลงไปสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้น เราก็จะ หยดน้ำยา ล้างจานลงไป นะคะลงไปเลยนะคะจากนั้น เราก็ใช้ฟองน้ำของเรานะคะ คนนะคะให้สะอาดนะคะคนให้เข้ากันแล้วก็นำแก้วนะคะที่เราจะทำการ แปลงร่างเขาจากที่เขามอมแมมให้กลับมาใส่กริ๊กเหมือนเก่าเหมือนใหม่นั่นเองค่ะมาดูกันเลยค่ะ วิธีการล้างแก้วนะคะอันนี้เป็นแก้วก้านเวลาที่นักเรียนจับนักเรียนต้องจับให้มั่นนะคะจากนั้นเราก็จะล้าง ในส่วนของด้านล่างก่อนค่ะ โอ้ นี่แค่เราใส่ให้เขาอยู่ใน น้ำยาล้างนะคะแต่คุณครูมองเห็นแล้วว่า แค่ส่วนของโคนยังมีข้อแตกต่างแล้วค่ะเด็กๆนี่ ขนาดยังไม่ได้อาบน้ำเปล่านะยังอยู่แค่อยู่ในน้ำของน้ำยานั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ฟองน้ำล้างเข้าไป ด้านในนะคะของแก้วจับ ค่อยๆหมุน นะคะ ค่อยๆหมุนเลย นะคะล้างสิ่งที่อยู่ด้านใน นะคะ ล้างให้ทั่ว ให้สะอาดนะคะ เคล็ดลับก็คือน้ำส้มสายชูนะคะจะช่วยทำให้แก้วนะคะกลับมาใสกริ๊กเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่อยๆขัดให้ทั่วนะคะ นะคะถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ยตอนนี้นักเด็กเด็กๆอาจจะยังไม่เห็นนะคะเดี๋ยวพอเราไปล้างน้ำเปล่านะคะแล้วเราก็จะเห็นความแตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ จากนั้นนำมาล้าง นะคะ ล้างให้หมดฟอง ที่เราเตรียมเอาไว้ นะคะ ยังไม่พอนะคะล้างอีกน้ำหนึ่งค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าแก้วที่เราล้างนั้นนะคะหมดกลิ่นของน้ำยาล้างล้างจานแล้วก็กลิ่นของน้ำส้มสายชูด้วยนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ แก้วของเราใช้แก้วเมื่อสักครู่นี้ไหมเอ่ย เห็นไหมคะว่าใส ใสกริ๊กเลยนะคะอันนี้คือเคล็ดลับของการล้างแก้วน้ำให้ใสนั่นเองนะคะมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะเด็กๆอาจจะนำไปปฏิบัติได้นั่นเองค่ะแล้วเมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำแก้วนั้นไปคว่ำ นะคะโดยคว่ำเอาไว้ใน ภาชนะที่เราเตรียมไว้นั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ การล้างแก้วยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ อ่ะตอนนี้ครูเป็ดมีการบ้าน ให้นักเรียนนะฝึกการทำงานบ้าน การทำงานเพื่อช่วยเหลืองานบ้าน ได้แก่การล้างแก้ว การกรอกน้ำใส่ขวด หรือว่าการเสิร์ฟน้ำผู้ใหญ่ เด็กๆต้องหัดทำนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องฝึกให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เด็กๆก็จะได้รู้ขั้นตอน การทำงานนะคะ ซึ่งจะเป็นผลดีต่อไปเมื่อเด็กๆโตขึ้นไปนะคะ เด็กๆจะมีขั้นตอนในการทำงาน รู้ว่าเราควรทำอะไรก่อน อะไรหลังนะคะ อันนี้ครูเป็ดฝากไว้ด้วย ขอให้ผู้ปกครองช่วยดูเด็กๆด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้วิชากอทวันนี้ครูเป็ดก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ